สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆทำการสมัครเปิดบัญชีเทรด forex กับทางโบรก XM แล้วก็เดี๋ยวผมสอนยืนยันตัวตนบนมือถือแบบละเอียดเลย พอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาบัญชีเทรดของเราเนี่ยไปเชื่อมกับโปรแกรม MT5 ด้วยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำไปพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกเพื่อนๆก็ต้องทำการติดตั้งแอปของทาง XM ก่อนก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ให้กดที่ปุ่มดำเนินการต่อไปบนแอป XM แบบนี้ครับก็กดอนุญาตไปได้เลยครับก็จะเด้งมาที่ App Store หรือว่า Play Store แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการกดติดตั้งแอปไปได้เลยครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆเปิดแอปของทาง XM ขึ้นมาแบบนี้ได้เลยครับ กดอนุญาตไปทีหนึ่งก็ได้ พอเปิดแอปขึ้นมาแล้วขึ้นหน้าแบบนี้ ถ้าของใครมีในส่วนของการรับโบนัสเริ่มต้นเทรดฟรี 30 ดอลลาร์ก็กดปุ่มรับโบนัสได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของใครไม่มีให้กดที่เข้าสู่ระบบตรงนี้ทีนึงครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มเปิดบัญชีตรงนี้ได้เลย ของผมเนี่ยมันมีโบนัสเริ่มต้นเทรดฟรี 30 ดอลลาร์อยู่ ผมก็จะกดรับโบนัสให้เพื่อนๆดูได้เลยละกันกดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการลงทะเบียนแอป ในการสมัครเปิดบัญชีเทรดกับทาง XM สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับ 1 ก็คืออีเมลที่ใช้งานได้จริงของเพื่อนๆเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเราต้องยืนยันอีเมลด้วย 2 ก็จะเป็นบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตก็ได้ 3 ก็จะเป็นในส่วนของเบอร์มือถือที่ใช้งานได้จริงของเพื่อนๆนะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องทำการยืนยันตัวตนกันด้วย ถ้าเพื่อนๆเตรียมทั้ง 3 อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยพอมาถึงหน้านี้ก็ให้เพื่อนๆเลือกประเทศที่พักอาศัยนะครับตรงนี้เราอยู่ประเทศไทยอยู่แล้วเนาะก็เลือกไทยแลนด์ได้เลยนะครับแล้วก็กดที่ดำเนินการต่อได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้ก็ให้กดดำเนินการต่อไปอีกทีนึงครับ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกรอกอีเมลที่เพื่อนๆเตรียมไว้เข้าไปได้เลย ของผมก็จะทำการกรอกเข้าไปเลยละกัน พอกรอกเสร็จนะครับให้เพื่อนๆทำการเช็คอีเมลของเพื่อนๆให้ถูกต้อง ถ้าตรวจเช็คอีเมลเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆติ๊กยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ทีนึงครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่มดำเนินการต่อได้เลย พอมาหน้านี้ก็ให้เพื่อนๆทำการกำหนดรหัสผ่านโปรไฟล์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ต้องกรอกอะไรบ้างเพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่เข้าไปเลยละกัน ถ้าเพื่อนๆกำหนดรหัสผ่านได้ถูกต้องนะครับก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้นะครับสิ่งสำคัญตรงนี้อย่าลืมห้ามลืมเด็ดขาดในส่วนของรหัสพันธมิตรตรงนี้ให้เพื่อนๆกดไปที่ป้อนที่นี่ทีนึงครับ แล้วทำการกรอกรหัสตัวนี้ครับ GMJX6 แบบนี้เลย GMJX6 ตรงนี้อย่าลืมเด็ดขาดใส่เข้าไปด้วยนะครับทำไมถึงต้องใส่ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนกันนั่นเองฝากเพื่อนๆใส่รหัสพันธมิตรสนับสนุนกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับโอเคเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มลงทะเบียนได้เลย เขาก็จะให้เพื่อนๆยืนยันอีเมลของเพื่อนๆก็ให้เข้าไปที่อีเมลของเพื่อนๆได้เลยครับเพื่อนๆก็จะเจออีเมลของทาง XM ส่งมาแบบนี้ก็กดเข้าไปได้เลยครับเสร็จแล้วก็กดที่ยืนยันอีเมลของท่านแบบนี้ได้เลยครับ พอกดยืนยันอีเมลเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจะได้แอปหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือต้องทำการยืนยันโปรไฟล์ก่อนนะครับก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ยืนยันโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าของใครไม่มีขึ้นแบบนี้ก็ให้กดไปที่ซ้ายมือด้านบนตรงนี้ทีนึงครับแล้วก็กดไปที่ยืนยันโปรไฟล์ของคุณตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเตรียมข้อมูลตามนี้ได้เลย จะมีในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์ข้อมูลในส่วนของที่อยู่ของเพื่อนๆนะครับแล้วก็เอกสารในการยืนยันตัวตนพวกบัตรประชาชนนะครับหรือว่าพาสปอร์ตก็ได้ พอเพื่อนๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดต่อไปได้เลยครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆเข้าไปที่ช่องนี้ได้เลย ก็ให้เพื่อนๆกรอกรหัส OTP ที่ส่งไปทาง SMS เบอร์มือถือของเพื่อนๆได้เลย แล้วก็กดไปที่ Verify ได้เลยครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เพื่อนๆทำการกรอกชื่อนามสกุลของเพื่อนๆ ตรงนี้แนะนำให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่ากรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ผมก็จะกรอกเข้าไปเลย ชื่อกลางส่วนมากไม่มีกันอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ใส่นามสกุลเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มดำเนินการต่อได้เลยครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้ใส่วันเดือนปีเกิดของเพื่อนๆ ก็ใส่เข้าไปได้เลย ตรงนี้ต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ผมก็จะใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็กดบันทึก จากนั้นก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ในหน้านี้เขาก็จะให้กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็กรอกเข้าไปได้เลย กรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ จากนั้นเขาก็จะถามว่าเพื่อนๆเคยเทรด forex มาก่อนหรือไม่นะครับ ตรงนี้แนะนำให้กดใช่ไปได้เลยครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลย พอมาหน้านี้เขาก็จะให้อัปโหลดเอกสารยืนยันตัวตนนะครับ ก็กดไปที่อัปโหลดเอกสารได้เลยครับ แล้วก็กดอนุญาตไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไปที่ข้อมูลตามที่กำหนดทีนึงครับ ในหน้านี้เขาก็จะถามว่าเพื่อนๆนะครับเป็นชาวอเมริกันหรือไม่ ตรงนี้ก็ให้กดว่าไม่ใช่ได้เลย แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นประเทศไทยได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขประจำตัวผู้เสียภาษีตรงนี้นะครับ ก็กดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกรอกเลขบัตรประชาชนของเพื่อนๆเข้าไปที่ช่องนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่ดำเนินการต่อได้เลยครับ จากนั้นก็ทำการอัปโหลดรูปถ่ายบัตรประชาชนของเราขึ้นไปได้เลยนะครับ ก็กดไปที่อัปโหลดเอกสารได้เลย กดต่อไปทีนึงนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดเริ่มยืนยันตัวตนตรงนี้นะครับ ติ๊กยอมรับแล้วก็ยืนยันอีกทีนึงนะครับ เสร็จแล้วในหน้านี้ก็ให้เพื่อนๆเลือกไปที่บัตรประชาชนได้เลยนะครับ แล้วก็กดอนุญาตเข้าถึงกล้องอ่านคำแนะนำของเขาด้วยนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะต้องถ่ายให้เห็นหน้าบัตรประชาชนเต็มๆแบบนี้เท่านั้น เสร็จแล้วก็กดปิดกากบาทตรงนี้ทีนึงนะครับ ถ้าของใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนไปยืนยันตัวตนผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่ Google Chrome ได้เลยครับ จากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหา www.xm.com แบบนี้นะครับ ก็กดค้นหาได้เลย เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดไปที่ขีด3ขีดตรงขวามือด้านบนตรงนี้ทีนึงครับ แล้วก็เลือกไปที่เข้าสู่ระบบได้เลย เสร็จแล้วก็กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนแรกได้เลยครับ แล้วก็กดล็อกอินเข้าไปได้เลย พอเข้ามาหน้านี้เพื่อนๆก็จะเห็นข้อความสีแดงที่ขึ้นว่ายังไม่ผ่านการยืนยันตรงนี้นะครับ ก็กดไปที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้ครับที่เขียนว่ายืนยันตอนนี้ได้เลยครับ จากนั้นก็จะมาหน้ายืนยันตัวตนแบบเมื่อกี้เลย ก็กดไปที่ปุ่มเริ่มยืนยันตัวตนนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ สีน้ำเงินตรงนี้ เลือกไปที่บัตรประจำตัวประชาชนได้เลย แล้วก็กดอนุญาตนะครับ ให้โครมเข้าถึงกล้องได้เลยแล้วก็กดอนุญาตอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับก็จะมีกล้องของเราขึ้นมาแบบนี้ละก็กดปิดตรงนี้ออกไปทีนึงนะครับแล้วก็เอาบัตรประชาชนของเรามานะครับแล้วก็ถ่ายสแกนเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับให้เห็นมุมทั้งสี่ด้านเห็นข้อความไม่ชัดนะครับไม่ต้องเบลอข้อมูลแต่ว่าในคลิปผมจะเบลอไว้เนาะเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลพอเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มยืนยันได้เลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เพื่อนๆทำการยืนยันใบหน้าของเพื่อนๆด้วยนะครับก็กดอนุญาตได้เลยก็จะมาที่กล้องแบบนี้นะครับเราก็ยืนยันใบหน้าเข้าไปได้เลยนะครับ เขาก็จะทำการตรวจสอบหน้าของเราแล้วก็บัตรประชาชนนะครับว่าตรงกันไหมแล้วก็ผมลืมไปว่ามันจะต้องมีการยืนยันในส่วนของที่อยู่อาศัยด้วยนะครับตรงนี้เพื่อนๆไปขอบิลตามห้างสรรพสินค้าก็ได้ให้เขาออกบิลที่ระบุชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของเพื่อนๆนะครับให้ก็ได้นะครับเอาบัตรประชาชนไปเนาะหรือถ้าเอาง่ายกว่านั้นผมแนะนำให้เข้าไปที่แอปธนาคารของเพื่อนๆแล้วก็ทำการขอ statement หรือว่ารายการเดินบัญชีเดือนล่าสุดออกมานะครับแนะนำเป็นกสิกรนะครับอันนี้จะสะดวกที่สุดแล้วเท่าที่ผมใช้มาเนาะแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ statement อันนั้น save ออกมาเป็นรูปภาพนะครับแล้วก็มีชื่อที่อยู่ของเพื่อนๆไว้ในมือถือเสร็จแล้วก็อัปโหลดเข้าไปได้เลยหรือจะปริ้นออกมานะครับแล้วก็ทำการอัปโหลดเข้าไปก็ได้นะครับพอเพื่อนๆเตรียมเสร็จก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าของใคร save เป็นรูปไว้ในมือถือก็กดเข้าไปที่คลังรูปภาพได้เลยนะครับหรือว่าถ้าของใครปริ้นออกมาเป็นกระดาษก็กดไปที่ถ่ายภาพตรงนี้ได้เลยครับจากนั้นนะครับก็ให้เราสแกนเอกสารของเราเข้าไปแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็กดใช้ภาพได้เลยครับตรงนี้ของผมอาจจะทำให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างนะครับเพราะว่าของผมมีการสมัครเปิดบัญชีกับทาง XM ไปแล้วแล้วก็ยืนยันข้อมูลทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับตรงนี้อาจจะยืนยันไม่ผ่านเนาะแต่เดี๋ยวผมลองทำการอัปโหลดเอกสารส่งเข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านไหมเพื่อนๆก็ลองทำให้ผ่านแล้วกันนะครับ พอขึ้นมาหน้านี้ก็เท่ากับว่าเราส่งข้อมูลยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้ยังไม่เสร็จนะเพื่อนๆจะต้องรอให้ทาง XM ครับเขามีการตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้ามาเช็คด้วยนะครับวิธีการเช็คก็คือให้กดไปที่รูปโปรไฟล์ขวามือด้านบนตรงนี้ครับที่เป็นรูปคนตรงนี้ถ้ายังมีข้อความสีแดงขึ้นว่ายังไม่ผ่านการยืนยันตรงนี้ก็คือยังยืนยันตัวตนไม่ผ่านเพื่อนๆก็จะต้องทำการยืนยันตัวตนใหม่นะครับจนกว่าจะผ่านเนาะแต่ถ้าของใครขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็เขียนว่ายืนยันแล้วแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆทำการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยแต่ถ้าของใครยังไม่ผ่านก็ไปทำใหม่จนกว่าจะผ่านแบบนี้นะครับพอเพื่อนๆทำการยืนยันบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กลับเข้าไปที่แอป XM ได้เลยครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับหน้าตาของบัญชีจริงของเพื่อนๆแบบนี้สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนก็คือหนึ่งบัญชีของทาง XM อะครับจริงๆแล้วมันสามารถเปิดบัญชีเทรดได้หลายๆบัญชีเลยนะครับก็คือ1 Account เปิดบัญชีเพิ่มได้หลายๆบัญชีนะครับอย่างของผมตอนนี้จริงๆผมมีบัญชีเทรดอยู่หลายบัญชีเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก็จะมีทั้งบัญชีจริงแล้วก็บัญชีฝึกหัดที่ผมเปิดตอนคลิปที่แล้วเพื่อนๆก็สามารถเปิดบัญชีเพิ่มได้ด้วยเหมือนกันนะครับกลับไปที่หน้าเดิมก่อนนิดนึงแล้วกันทีนี้เดี๋ยวผมทำการเปิดบัญชีจริงให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงแล้วกันเพื่อนๆจะได้รู้แล้วก็ทำเป็นด้วยนะครับวิธีการเปิดบัญชีเพิ่มนะครับก็กดไปที่ขีด3ขีดด้านซ้ายมือด้านบนตรงนี้ทีนึงครับ จากนั้นก็กดไปที่บัญชีของฉันได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ลูกศรด้านบนขวามือตรงนี้ครับกดเข้าไปได้เลยจากนั้นก็จะมาหน้าเมื่อกี้เลยนะครับของเพื่อนๆก็จะมีอยู่บัญชีเดียวที่เปิดไว้ตอนสมัครครั้งแรกนะครับเดี๋ยวตรงนี้เรามาเปิดบัญชีเพิ่มกันกดไปที่เปิดบัญชีเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นเขาก็จะให้เพื่อนๆเลือกครับว่าเพื่อนๆจะเปิดเป็นบัญชีจริงบัญชีนักลงทุนหรือว่าบัญชีทดลองถ้าใครอยากเปิดเป็นบัญชีทดลองก็เปิดเป็นบัญชีทดลองก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดบัญชีจริงก็เปิดตามได้เลยส่วนบัญชีนักลงทุนตรงนี้จะเป็นในส่วนของแพลตฟอร์มในส่วนของการทำ copy trade นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราไม่พูดถึงละกันก็ให้เพื่อนๆเลือกไปที่บัญชีจริงได้เลยครับ จากนั้นนะครับชนิดของแพลตฟอร์มตรงนี้ให้เลือกเป็น MT5 หรือว่า MT5 ประเภทบัญชีเลือกเป็น Standard ได้เลยครับหรือว่าจะเลือกเป็น Ultra Low Standard ก็ได้ ข้อดีของบัญชี Ultra Low นะครับมันก็จะมีค่า spread ที่มันต่ำกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือเราจะหมดสิทธิ์ในการรับโบนัสพิเศษต่างๆของทาง XM นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้โบนัสพิเศษก็เลือกเปิดเป็นบัญชี Standard ไปก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆมือใหม่ก็แนะนำให้เลือก Standard ไปก่อนเลยนะครับก็เลือกเข้าไปได้เลยเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มดำเนินการต่อได้เลยครับ ต่อไปในส่วนของ leverage ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเลือกเป็น 1,000 ต่อ 1 ได้เลย ก็เลือก max สูงสุดไปได้เลย ต่อไปในส่วนของสกุลเงินหลักของบัญชีนะครับตรงนี้ผมแนะนำให้เลือกเป็นดอลลาร์สหรัฐหรือว่า USD ได้เลย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับรหัสพันธมิตรเหมือนเดิมครับกดป้อนที่นี่นะครับตรงปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เหมือนเดิมเลยครับ G M J X 6 แบบนี้อย่าลืมใส่นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยรบกวนใส่นิดนึงนะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลย ตรงนี้เขาก็จะให้ตั้งในส่วนของชื่อบัญชีนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ตั้งแล้วกันเพื่อนๆจะตั้งก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับกำหนดรหัสผ่านได้เลย อย่าลืมอ่านรายละเอียดด้วยนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลย พอขึ้นมาหน้านี้เท่ากับว่าเราทำการเปิดบัญชีจริงกับทาง XM เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดกากบาทออกไปทีนึงได้เลยครับเพื่อนๆก็จะเห็นบัญชีใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมบัญชีเทรดของเราเข้ากับแอป MT5 กัน ให้เพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดแอป MT5 ก่อนเลยนะครับก็ไปที่ App Store หรือว่า Play Store เนาะถ้าเกิดว่าใครใช้ Android ก็เข้าไปได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาคำว่า MT5 นะครับหรือว่า MT5 แบบนี้ เพื่อนๆก็จะเจอแอปสีฟ้าๆตรงนี้กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับทำการติดตั้งแอปได้เลย พอติดตั้งเสร็จนะครับก็จะได้แอปสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับก็กดเปิดเข้าไปได้เลยครับ ตรงนี้ก็กดอนุญาตไปได้เลยนะครับแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขของ MT5 ได้เลย ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราไม่กดเราก็จะใช้แอปไม่ได้นะครับ ก็กดไปได้เลย เขาก็จะถามว่าเพื่อนๆต้องการเปิดบัญชีทดลองไหมตรงนี้ไม่ต้องนะครับให้เพื่อนๆกดยกเลิกไปได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราครับเอาบัญชีเทรดของทาง XM มาเชื่อมนั่นเอง เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกลับไปที่แอปของทาง XM ได้เลยนะครับตรงนี้ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกบัญชีที่ต้องการเอามาเชื่อมกับ MT5 ได้เลย กดย้อนกลับไปที่นึงเพื่อนๆก็จะเจอข้อมูลบัญชีของเพื่อนๆนั่นเอง สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูในหน้านี้จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือหมายเลข MT หรือว่าหมายเลขบัญชีตรงนี้ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับที่เขียนว่า XM Global MT5 15 หมายเลขบัญชีกับหมายเลขเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับมันจะไม่ตรงกันนะครับของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นเลขนึงนะครับของผมก็จะเป็นอย่างหนึ่งเพื่อนๆก็ดูดีๆนะครับว่าของตัวเองเป็นแบบไหน ให้เพื่อนๆทำการกดคัดลอกหมายเลขบัญชีหรือว่าหมายเลข MT ของเพื่อนๆตรงนี้ได้เลย กดคัดลอกไปทีนึงเสร็จแล้วก็กลับไปที่ MT5 ครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาคำว่า XM Global GOBAL แบบนี้ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีขึ้นมาให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 อัน แต่เราจะเลือกใช้อันตรงกลางตรงนี้นะ ก็คือ XM Global Limited ตรงนี้ก็เลือกเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้เพื่อนๆเลือกในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ เพื่อนๆก็ดูได้เลยนะครับว่าของเพื่อนๆเป็นเลขอะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็เป็นเซิร์ฟเวอร์MT5 15 เพื่อนๆก็ดูของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าเป็น MT5 เท่าไหร่ ผมก็จะเลือกเข้าไปเลยนะครับว่าเป็น MT5 15 มีไหม ตรงนี้นะครับ MT5 15 นะครับเพื่อนๆก็ดูของเพื่อนๆได้เลย เสร็จแล้วชื่อการลงชื่อเข้าใช้นะครับให้เพื่อนๆเอาหมายเลข MT หรือว่าหมายเลขบัญชีที่เราคัดลอกไว้นะครับวางลงไปได้เลยแบบนี้ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนแรกนั่นเองนะครับพอใส่รหัสผ่านเสร็จเพื่อนๆก็อย่าลืมเช็คด้วยว่าหมายเลขเซิร์ฟเวอร์ตรงกันไหมหมายเลข MT หรือว่าหมายเลขบัญชีเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็สำคัญเลยอย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่ารหัสผ่านที่เราใส่เนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ขึ้นล้มเหลวหรือว่าล็อกอินไม่ผ่านนะครับมันจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆใส่ผิดเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเช็คกันด้วยนะครับเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ได้เลย ถ้าถูกต้องนะครับมันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆกดไปที่การตั้งค่าตรงนี้ทีนึงแล้วก็เช็คดูหมายเลขMT นะครับแล้วก็เลขเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับว่าตรงกับที่เราเอามาเชื่อมหรือเปล่านะครับคราวนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเพิ่มกราฟเข้ามาในแอป MT5 นิดนึงแล้วกัน ตรงนี้ผมเลือกเพิ่มเป็นกราฟทองเนาะเพราะว่าเป็นกราฟที่ผมใช้เทรดอยู่นะครับวิธีการเพิ่มกราฟเข้ามาใน MT5 เพื่อนๆกดไปที่ซ้ายมือด้านล่างตรงนี้ครับที่เขียนว่าราคา เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะเจอคู่เงินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าของใครขึ้นตัวหนังสือเล็กๆแบบนี้ให้เพื่อนๆกดไปที่ซ้ายมือด้านบนตรงนี้ทีหนึ่งให้มันขึ้นเหมือนกันกับของผมก่อนก็คือมีรูปดินสออยู่ขวามือด้านบนตรงนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่รูปดินสอทีหนึ่งครับจากนั้นกดไปที่ด้านขวามือด้านบนตรงนี้ทีหนึ่งให้มันติ๊กถูกทั้งหมดแบบนี้แล้วก็กดลบไปได้เลยนะครับมันก็จะเคลียร์ออกไปทั้งหมดแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดไปที่ช่องค้นหาตรงนี้ครับแล้วพิมพ์คำว่า GOLD หรือว่า Gold นั่นเองนะครับก็คือกราฟทองเสร็จแล้วให้เพื่อนติ๊กถูกไปที่ Gold ทีหนึ่งครับจากนั้นก็กดไปที่ยกเลิก เพื่อนๆก็จะเห็น Gold ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้กดไปที่ Gold ทีหนึ่งแล้วก็กดไปที่ชาร์ตหรือว่ากราฟตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้กราฟทองคำขึ้นมาใน MT5 แบบนี้ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นข้อความที่เขียนว่าตลาดซื้อขายปิดนั่นก็เพราะว่าวันนี้ครับวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันเป็นวันเสาร์ซึ่งปกติแล้วตลาดทองคำนะครับจะปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์เราจะไม่สามารถเทรดทองคำได้เพื่อนๆก็อาจจะเลือกเทรดเป็นคู่เงินอื่นๆนะครับก็เพิ่มอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ได้เลย ต้องการเพิ่มกราฟแบบไหนเข้ามา XM เนี่ยเขาก็จะสามารถเทรดได้เยอะแยะเลยนะครับเป็นคู่เงินนะครับหรือว่ากราฟทองคำหรือว่าพวกน้ำมันอะไรพวกนี้ก็สามารถเทรดได้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดู ซึ่งตรงนี้ผมคงไม่ได้มานั่งเทรดให้ดูเนาะเพราะว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสอนสมัครเปิดบัญชีกับทาง XM นะครับสอนยืนยันตัวตนแล้วก็สอนเอาบัญชีเทรดเข้ามาเชื่อมกับ MT5 เท่านั้นโอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับในคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนที่สนใจเริ่มต้นเทรด forex กับทาง XM ก็สามารถสมัครเปิดบัญชีผ่านลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยใส่รหัสพันธมิตรเพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วย ถ้าเกิดว่าใครช่วยใส่ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างมาก แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการเทรด forex หรือว่าการเทรดหุ้นเนี่ยมีความเสี่ยงสูงเพื่อนๆจะต้องศึกษาแล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนนำเงินจริงของเพื่อนๆมาเทรดด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆออกมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมสำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ